สวัสดีครับเพื่อนครับ มโนกนักเล่าข่าวครับ วันนี้ก็ มีเรื่อง ที่ว่าน่าน่ากังวลฮะ น่าสนใจมากฮะ สถานการณ์ การสู้รบนะฮะระหว่าง รัสเซียกับยูเครนนะฮะ มันจะบานปลายไปถึง สงครามโลกครั้งที่สามหรือเปล่านะฮะ เพราะว่าอย่างฝ่ายยูเครนเนี่ยตอนนี้เขาก็ ไม่แน่ใจว่าตอนนี้เขาอยู่กับนาโต้หรือเปล่านะ นะครับ เพราะว่าอย่างพวกนาโต้เนี่ย ชาติตะวันตกเนี่ยนะ เมื่อเขาทำสงครามกับใครเนี่ย เขามักจะมีการข่าวที่ว่า สร้างข่าวเท็จข่าวลวงเนี่ยนะโฆษณาชวนเชื่อในการสงคราม เพื่อจิตวิทยาให้ ให้ความ บิดเบือนข่าวสารนะ นะครับอย่างเช่น ยูเครนตอนนี้ก็สร้างข่าวปลอมว่า จะมีการคว่ำบาตรรัสเซียนะฮะทำให้เงินรูเบิลของรัสเซียเนี่ยกลายเป็นเศษกระดาษเศษหินไปประมาณนั้นนะ จะไม่มีใครซื้อน้ำมัน ซื้อก๊าซจากรัสเซียอีกนะฮะ ทำให้เศรษฐกิจเนี่ยมันชิบหายไปวอดหมดนะเพราะสงครามเพราะรัสเซียเนี่ยมารังแกยูเครนประมาณนั้น มารังแกยูเครนว่ายูเครนเขาก็ถือว่าเขามีเอกราช เป็นประเทศสราชนะเป็นประเทศของเขาอะนะ รัสเซียไม่สามารถจะมายึดครองเขาได้ประมาณนั้นแต่รัสเซียก็อ้างว่ายูเครนก็เป็นส่วนหนึ่งของของรัสเซียเออมึงก็เป็นแค่จังหวัดจังหวัดหนึ่งอะมึงจะเป็น เอกราชได้ไงมึงจะเป็น ประเทศได้ไงใช่ไหมอืมก็ต้องเอาคืนต้องอยู่ในการปกครองของรัสเซียประมาณนั้นมันก็เลยเกิดสงครามขึ้นไงฮะ มันก็มองได้หลายมุมนะมองทั้ง ด้านมนุษยธรรมก็ ก็อยู่ใครอยู่มันก็จบ เออ อันนี้มันไม่ใช่ไงต่างฝ่ายต่างอ้าง สิทธิ์ ในการปกครองนะฮะมันก็เลยเกิดสงครามเกิดขึ้นนะฮะ ทำให้ประชาชนตาดำๆนี่ ตายล้มหายตายจากไปเยอะแยะหมดเลยแล้วอัปเดตฮะ ผมกังวลมากผม เห็นคุณปูตินนะเขาแถลงข่าวออกมา อัปเดตเลยนะจะเล่าให้ฟังมันจะเกิดสงครามโลกครั้งที่สามหรือเปล่าผมก็กลัวมากในตอนนี้ ก็ไม่ได้กลัวหรอกเพราะว่ามันไม่เกี่ยวประเทศไทยใช่ไหมเกี่ยวพวกตะวันตกประมาณนั้นฮะ ปูติน เขาเพิ่งแถลงข่าวฮะ ต่อประชาชนชาวรัสเซียนะฮะ เขาบอกว่า กำลังจะตัดสินใจทำสิ่งที่ ไม่มีทางเลือกนะครับ ปูตินก็แถลงข่าวผ่านสื่อถึงคนรัสเซียทั่วโลกว่า เพื่อนรัก ร่วมชาติ ทั้งหลาย เราไม่มีทางเลือกอีกแล้ว ยูเครนและเจ้านายของพวกเขา ตัดสินใจ ที่จะมายึดประเทศของเรา ด้วยการก่อการร้าย แทรกซึมเข้ามาในดินแดนของเรา ทำร้ายพลเมืองของเรา เราจะอดทน อย่างนี้ ไปไม่ได้อีกแล้วประมาณนั้นนะ อืม เราก็พยายามทนนู่นทนนี่จนจนถึงที่สุดแล้วเขาว่าอย่างเงี้ยนะ แต่พวกยูเครนและเจ้านายของพวกเขา เจ้านายของพวกเขานี่ผมหมายถึง อเมริกาหรือเปล่าใช่ไหมเออชาติตะวันตกหรือเปล่า แต่ยูเครนและเจ้านายของพวกเขา ก็ได้ยกระดับความขัดแย้ง ไปให้ถึงขีดสูงสุด ตอนนี้ เรามีคำตอบแล้ว นะครับ เราจะทำ ในสิ่งต่อไปนี้ ที่ศัตรูไม่ชอบ นะครับ แต่เราไม่มีทางเลือกอื่น คาดว่าจะมีการใช้อาวุธบางชนิด ทำลาย ทิ้งกรุงเคียฟ และหลายเมืองใหญ่ๆในยูเครน ไม่ให้มีมนุษย์อาศัยอยู่ได้อีก นะครับพร้อม ล่มสลายไปกับรัฐบาลเถื่อนของยูเครนนะ โอ้โหโหดมากฮะเนี่ยประมาณว่าประกาศเลยว่ากูจะ ล้างให้หมดนะกูจะขีปนาวุธทิ้งนิวเคลียร์ใส่เมืองใหญ่ๆของยูเครนและกรุงเคียฟนะฮะ แล้วก็เขาบอกว่า จะต้องมีชาวยูเครนอีก ห้าถึงเจ็ด หลักต้องทำใจ สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นต่อจากนี้เป็นต้นไป คงไม่จบแค่ยูเครนแต่คงจะจบกับชาวยุโรป หกร้อยล้านคน ไม่งั้นมันคงไม่จบอย่างสมบูรณ์ เป็นแน่แท้ นะครับล่าสุดผู้นำรัสเซียเนี่ยปูตินก็มีคำสั่งให้ เรือดำน้ำทุกลำนะซ้อมรบ พิกัดขีปนาวุธพิสัยไกลนะฮะที่ตั้งเป้าหัวรบนิวเคลียร์เนี่ยไปยังเมืองต่างๆทั่วยุโรปหลายประเทศนะฮะ เป็นเป้าหมาย ก็หมายถึงกลุ่มนาโต้นะกลุ่มนาโต้ประเทศยุโรปที่ว่าเข้าข้างยูเครนอยู่นะ เขาก็ อ้างว่าตอนนี้กูติดตั้ง ขีปนาวุธพิสัยไกลแล้วนะหัวรบนิวเคลียร์เล็งไปถึงพวกมึงแล้วพวกยุโรป ต้องมีคนตายแล้วก็กรุงเคียฟนู่นนี่นะผมฟังแล้วผมโอ้โห โหดครับปูตินพูดอย่างนี้โหดมากนี่มันมันจะเกิดสงครามโลกครั้งที่สามแน่นอนเลยถ้าถ้ามันยิงจริงนะเพราะว่า ทางยุโรปเนี่ยเขาก็มีกลุ่มนาโต้ใช่ไหมเขาหลายประเทศนะ อืม ไปดูเองมีประเทศไหนบ้างประเทศใหญ่ๆอย่างนั้นแหละฮะ ก็ถ้าเกิดยิงกันเกิดขึ้นนะผมว่า ชัวร์สงครามโลกครั้งที่สามอะอามาแกดดอนแน่ โอ้โห เอาง่ายผมก็เป็นห่วงนะ เป็นห่วง มัน คนเรานะผมว่า อำนาจนะ มันทำให้คนตาบอดจริงๆ คนบ้าอำนาจเนี่ยทำไมถึงบ้าอำนาจวะอยู่ใครอยู่มันไม่ได้ยังไงวะผมไม่เข้าใจ เออประเทศยูเครนมึงก็อยู่ของมึงรัสเซียอยู่ของมึงทำไมมึงต้องมา มามาฆ่ามาแกล้งกันผมไม่เข้าใจจริง โอเคครับก็ให้กำลังใจนะครับชาวยูเครนแล้วก็ชาวยุโรปทั้งหลายว่า ขอให้รอดพ้นจากคำขู่ของรัสเซียของปูตินแล้วกันว่า ถ้าปูตินบ้าเลือด สั่งยิงนิวเคลียร์ ขีปนาวุธพิสัยไกลเข้ายุโรปเนี่ยผมว่าโอ้โห ชิบหายแน่ครับสหรัฐก็คงไม่ยอมอ่ะก็คงมาร่วม วงไพบูลย์กันสหรัฐสหรัฐเขาชอบอยู่แล้วนี่สงครามเออ มันก็คงมั่วตัวชิบหายนะครับคราวนี้เราก็ ต้องจับตามองดูนะครับว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับโลกใบนี้ครับเพราะว่าเราก็เป็นพลเมืองชาวโลกนะครับ โอเคครับ ขอภาวนาอย่าให้เกิดขึ้นเลยนะครับสงครามโลกครั้งที่สาม ผมไม่อยากให้เกิดเลยไม่อยากให้มีคนตายครับ <sighs> ฟังแล้ว ปวดตับนะ ทำไมถึง มาทำลายล้างกันทำไมถึงไม่หยุดสักทีไอ้เรื่องสงครามเนี่ยไม่หยุดสักที บางคนก็หากินกับสงครามก็เขาบอกไม่อยากจะเหลา โอเคครับออกบ้านใส่แมสเข้าบ้านอาบน้ำสระผมครับ ชอบก็ดูไม่ชอบก็เลื่อนผ่านอย่ามาด่าผมมันจะบาปนะครับ คิดดีทำดีครับมโนกนักเล่าข่าวครับ อย่าเกิดนะครับสงครามครับ สวัสดีครับ